อ่าก็สวัสดีนะครับ วันนี้กับผมคนเดิมเพิ่มเติมคือไม่มีอะไรเพิ่มเติมก็จะมาเปิดกล่องกันนะครับ แบบ ตอนนี้ผมเพิ่งรู้ว่ามันเปิดกล่องได้นะครับ แต่ว่าตอนนั้นผมแหลกมันเลยขุด มันเป็นดวงครับดูครับ เห็นไหมครับผมก็จะผ่าน โอ้ แล้ววันนี้จะบันผลที่เรียกว่าผลสายฟ้ากันนะครับ อันดับแรก เราต้องเก็บของเก่าไปแล้วครับผมเก็บไปแล้ว ผลสายฟ้านะครับปั๊บ เฮ้ย แม่งเอ้ยกดผิดว่ะเฮ้ยหรอกผลรูป ผลอะไรวะ เฮ้ยผลอะไรวะ ไหน เฮ้ยกด แหลกเหมือนเดิมครับก็โทษทีด้วย เครื่องมันกากครับก็พอดีแอนดรอยไม่ถึงเท่าไหร่ครับแล้วพอตอนอัดนี่มันจะแหลก ก็โทรศัพท์นี่จะซื้อใหม่นะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะได้ใหม่ตอนมสองครับตอนนี้ผมอยู่มหนึ่งเลย อีกนานครับเอาละครับเดี๋ยวถ้าว่าผลแรกคืออะไร เนาะ คลิกที่ตัวเปล่า ผลอะไรวะ โอ้ย โอ้ยดีมากเลยครับ เดี๋ยวตอนประมาณเจ็ดโมงตอนนี้นะครับก็จะมีพวก เพื่อนผมมานะครับมาเล่นกันนะครับ ประมาณเขาอยู่ประมาณปอแล้วเนี่ยมั้งโอ้ย อ๋อผลใหญ่ ก็จะมาเล่นกันนะครับ มีคุณโฟกแล้วคุณโม่ครับมาเล่นด้วย ตอนนี้ก็อินเทอร์เน็ตหมดแล้ว ก็วันนี้ลงคลิปไปซ้ำหรอกลงคลิปวันอื่นนะ แล้วหูฟังนี่ก็เริ่มเบี้ยวสองสามอันแล้ว ที่ชาร์จนี่ก็โทรศัพท์นี่ก็ ชาร์จไม่ค่อยจะติดแล้วเพราะว่า ไม่รู้กันหรอกเป็นไร ส่วนที่หนีแบตเอาหนีแบตเตอรี่ครับ <coughs> บ้านของเราก็ยังไม่โตเลยไม่ได้ค่อยมาเล่นนะครับ ปกติมันจะเริ่มแต่สงครามปืนเดือดนะครับเซิร์ฟสองครับเซิร์ฟที่เขียนว่าแนะนำครับ ชื่อผมก็ชื่อว่า ART com จุดสองห้าสองเก้าเจ็ด ใครอยากดูก็ไปดูได้ครับ พิมพ์ว่าเด็กใหม่หัดเล่นนะครับ มันจะขึ้นนะครับขึ้นวิดีโอเดียวครับเพราะว่า พออัดไปแล้วมันจะแหลกครับเพราะมันแหลกปุ๊บมันก็จะ ยิงคนมันก็จะสนุกครับ ความจำผมก็เยอะแล้วเนี่ย สงสัยต้องไปเออ ซื้อโทรศัพท์ใหม่จริงแหละก็ ต้องมาขอแม่แล้วแม่ผมใจร้ายมาก ใจตอนไหนไม่เนี่ย บัญชีผมก็จะไม่เปิดนะ เดี๋ยวผมก็ตัดคลิปไปซะว่าให้มันช้าไปเลยครับ เอาท่านผู้ชมครับผมไปตัดคลิปเพลินไปหน่อยผมเล่นเพลินไปหน่อยก็ลืมว่าอัดคลิปอยู่ครับก็เลย ไปขุดในรีบหน่อยก็ได้ ผลที่ได้มาคือผลของหนวดขาแล้วก็ผลที่ผมกินไปเมื่อกี้แล้วก็ผลแสงผลสายฟ้าผลน้ำแข็งผลลาวาผลทรายผลของลูฟี่แล้วก็ผลเอสนะครับ จริงแล้วผลเอสที่ผมก็กินไปแล้วครับ อ่าพักหน้าก็อย่าลืมกดเอ้ยพักหน้าก็อย่าลืมกด subscribe นะครับเพื่อพลาดคลิปสนุกๆอ่ากดกดไลค์กดแชร์และกด sub ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิป หนึ่งหมื่น sub มีของแจก อาจจะเป็นของดีก็ได้ บางอาจจะได้เงินนะเพราะว่าเงินปุ๊บ ผมจะโทรศัพท์ไปอาจจะได้เงินเอาเงินไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ แต่จริงก็ได้เงินน้อยอยู่แล้ว ก็จะพยายามไม่เสียงดังๆครับเพื่อผมไปอัดคลิปอื่นๆเจอเจอเจออะไรบางอย่าง ครับ พี่ หลุดว่ะ เออท่านผู้ชมครับเมื่อกี้มันก็หลุดไปนิดหน่อยผมขอโทษด้วย อ่ะ บอกแล้วมันตามมาเมื่อกี้แล้วหายไปเลย พี่เมื่อกี้มันถ่ายว่าท่านผู้ชม พี่ มันถ่ายอยู่แถวนี้ว่ะ เบิร์ดเล่นแม่งเลยเนี่ย พักหน้าก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าจะกินผลอะไรก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด sub นะครับเป็นกำลังใจอัดคลิปเล็กๆน้อยๆก็ขอโทษทีด้วยเครื่องมันกากความจำน้อยครับขอโทษนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้า